สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 29 เดือน กันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับ แน่นอนครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะหาอ่านฉบับเต็มซึ่งในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นั้นจะมีอีกหลายคอลัมน์ทีเดียวนะครับที่น่าสนใจลองหาอ่านดูได้นะครับในหนังสือพิมพ์หรือว่าจะอ่านทางเว็บไซต์ของไทยโพสต์ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงฝนพรำๆลงมาบ้างเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องรองรับอิทธิพลจากพายุโนรูซึ่งปัจจุบันนี้ก็แปรสภาพกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีฝนตกลงมาบ้างแต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของน้ำท่วมแต่ว่าวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ แล้วก็วันมะเรื่องนี้แล้วก็วันต่อๆไปเนี่ยยังตอบไม่ได้ครับต้องรอลุ้นกันทีละวันทีละวันกันเลยทีเดียวนะครับพูดถึงวันที่เนี่ยวันนี้ 29 วันนี้ไทยกับเกาหลีจะเจอกันในวอลเลย์บอลแล้วก็วันพรุ่งนี้ จะเป็นศึกนัดชี้ชะตาแต่ไม่ใช่วอลเลย์บอลนะครับ เป็นเรื่องของบรรดาม็อบทั้งหลายซึ่งคุณเปลวบัญญัติศัพท์มาอยู่คำหนึ่งคือคำว่า จารย์หน้าประจวดหมายถึงอาจารย์หน้าตาคล้ายๆประจวดจะเป็นใครไม่รู้นะครับท่านผู้ฟังเดี๋ยวต้องไปเดาไปคาดการณ์เอาเองกันแล้วกัน การชุมนุมในวันพรุ่งนี้ กับการที่พลเอกประยุทธ์จะรอดหรือไม่รอดบทสรุปเนี่ยมันอยู่ท้ายคอลัมน์นี้นะครับ วันนี้หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือ ศูนย์ ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ จะเกี่ยวกันยังไงนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณเปลวบอกว่าวันนี้เนี่ยวันที่ 29 นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ 30 กันยาครับเห็นบอกว่ามี นัดกันอยู่หลายนัดเหลือเกินเช่น จานหน้าประจวดจากแก๊งท่าพระจันทร์เนี่ยได้ออกโทรทัศน์แล้วก็บอกว่าจะไปดันตูดลูกศิษย์ต้องไปลงถนนกัน แต่จานพวกนี้เนี่ย ไม่นำเองนะครับ จากประจวดเนี่ยถ้าไม่นำเองก็ขอให้กลายเป็นประตีนก็แล้วกันนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นถ้าไม่นำเองนะครับมีข้อแม้หน่อยทีนี้ผมก็ขอนัดบ้างก็แล้วกันผมนี่หมายถึงคุณเปลวนะครับขอนัดบ้างว่า ท่านผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับใครมีโอกาสไปดูก็ได้หรือว่าท่านจะไปร่วมประมูลกล้องถ่ายภาพยี่ห้อไลการุ่น M10P Limited Edition เฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 กันนะครับไปร่วมหรือไปดูการประมูลกันมีทั้งหมดเนี่ย 22 กล้องด้วยกันก็จัดที่นี่แหละครับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ 30 กันยายนนี้นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับกล้องรุ่นนี้เนี่ยบอกไปแล้วนะครับแต่เอาละขอบอกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพื่อเป็นการย้ำเตือนกัน ที่จะมีการประมูลกันวันพรุ่งนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2รุ่น2แบบด้วยกัน นะครับ คือชุด 2 เลนส์ประกอบไปด้วยกล้องดิจิตอลไรกา M10P ชุบด้วยทองคำหุ้มหนังจระเข้สีเหลืองพร้อมกับเลนส์ APO Summicron M 1.2/50 แล้วก็เลนส์ Summilux M 1 ถึง 1.4/35 หรือว่า 35 มิลลิเมตร ASPH นะครับผลิตมาทั้งหมด10 ชุด ชุดละ 1,500,000 บาทด้วยกัน 10 ชุดในโลกนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งในโลกนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ส่วนอีกชุดนึงเนี่ยเป็น ชุด 1 เลนไม่ใช่ 2 เลนนะครับก็ประกอบไปด้วยกล้องดิจิทัลไรกา M10P ชุบด้วยทองคำหุ้มด้วยหนังจระเข้สีเขียวพร้อมเลนส์ Summilux M 1 ถึง 1.4 35 มิลลิเมตร ASPH เนี่ยนะครับผลิตมาทั้งหมด 20 ชุด ราคาที่เปิดประมูลคือชุดละ 1 ล้านบาทนะครับความพิเศษของกล้องรุ่นบรมราชาภิเษกนี่คืออะไร สีเนี่ย จะเป็นทองคำแท้นะครับแบบไม่มันวาวเลนส์ทุกตัวเนี่ยจะมีหมายเลขกำกับเอาไว้ ถ้า ในทางสะสมเนี่ยเขาบอกว่ามีคุณค่ามากเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันมีเพียงแค่30 ชุดเท่านั้นแหละครับในโลกใบนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ผู้ที่ริเริ่มจัดสร้างกล้องไลการุ่นบรมราชาภิเษกนี้ขึ้นมาคือใครครับ ก็คือคุณฐาปนะสิริวัฒนภักดีนั่นแหละครับในฐานะที่เป็นประธานกรรมการจัดงานโครงการประมูลกล้องรุ่นบรมราชาภิเษกเพื่อเฉลิมพระเกียรติในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 คุณฐาปนะนี่เป็นประธาน ก็จะสร้างมาทั้งหมดเนี่ย30 กล้องด้วยกันนะครับแบ่งเป็น2ชุดอย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็ได้รับอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์ประทับบนกล้องได้นะครับ รายได้ส่วนหนึ่งนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับคุณฐาปนะเนี่ยไปขอซื้อส่วนที่เหลือจำนวน 22 กล้องจากโครงการ หลังจากที่นำส่วนหนึ่งขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายไปแล้วนะครับแล้วก็นำเอา 22 กล้องที่ซื้อมานี่แหละครับมาจัดการประมูลอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะนำรายได้จากการประมูลในวันพรุ่งนี้ นำรายได้ทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับองค์กรการกุศล 22 องค์กรด้วยกันเพื่อที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของแต่ละองค์กรต่อไปนะครับ นี่แหละครับ คุณเปลวเชิญชวนนะครับบอกก็ไปกันเลยนะครับ เรียนเชิญเลยถ้าไม่ได้ไปประมูลก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าขอให้ไปชมความอลังการของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันก็ได้ เพิ่งเสร็จครับเสร็จชนิดแกะกล่องใหม่ๆเลยเห็นบอกร่ำลือกันเหลือเกินกล่าวขานกันนักหนาบอกว่าล้ำสมัยมากนะครับเรียกว่ายิ่งใหญ่ในระดับเอเชียกันเลยนะครับที่สำคัญคืออะไรครับคือเป็น Talk of the Town ในขณะนี้คืออะไรคือการจัดงาน Sustainability Expo 2022 หรือว่า SX 2022 นี่แหละครับถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะโซนที่ชื่อว่า SX Food Festival เนี่ยนะครับบนพื้นที่หมื่นกว่าตารางเมตร ในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยนะครับต้องบอกว่านักนิยมกินเนี่ย ไม่ต้องไปตะลอนที่ไหนแล้วครับ อยู่ที่นี่แหละครับ ไปที่งาน SX Food Festival ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่เดียวครับ แล้วก็ตรงรีบไปที่โซนที่ว่านี้เลย มีครบจบอาหารทุกประเภท มีทั้งโซนอาหารไทย อาหารจีน อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น อาหารยุโรป เรียกว่าสุดยอดร้านอร่อยในประเทศ100 กว่าร้านนะครับ พร้อมกับเชฟสารพัดกระทะเลย ก็จะไปชุมนุมกัน รอนักชิมพร้อมหน้ากันอยู่ที่ SX Food Festival นี่แหละครับ ส่วนไอ้พวกจ้องจะล่มเมืองเนี่ย เอาอย่างนี้ ถ้าเบื่อ กับเรื่องการลงถนนแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเอาตัวเองเข้าสู่อารยะเหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ย นั่งใต้ดินนะ แล้วก็ไปลงสถานีศูนย์สิริกิติ์แล้วก็เดินจากใต้ดินโผล่ไปที่ศูนย์สิริกิติ์ได้เลยนะครับ หรือจะเอารถมาก็ได้ จะขับเข้าไปอยากจอดตรงไหน ก็หลับตาจอดได้เลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างขวางมาเป็นพันคันเนี่ยยังหลวมเลยนะครับสำหรับที่จอดรถเนี่ยนะครับ อันนี้เชิญชวนนะครับ ใครอยากจะลงถนนก็ไป ใครไม่อยากจะลงถนน แต่ว่าอยากจะเป็น อารยชนเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ไปได้ ใครก็ไปได้หมดแหละครับ เชิญชวนทุกท่านนั่นแหละครับ งาน Sustainability Expo 2022 เนี่ยนะครับก็จะจัดไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนี้ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะครับ ที่ฮอลล์5 แล้วก็ฮอลล์6 ชั้น L กับชั้น G ก็บอกให้รู้กันเอาไว้ก่อนแล้วกัน จะได้กันหลงเพราะมันใหญ่มากนะครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อะไร อ่านข่าวแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความอลังการที่ร่ำลือของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยู่ใกล้ๆเนี่ยร่ำว่าจะไปให้มันอินเทรนด์กับเขาบ้างนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปสักทีนึง แต่พอเห็นข่าวว่ามีงาน Sustainability Expo 2022 ซึ่งเป็น มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะรู้นะครับ อยากจะรู้ว่ารูปธรรมของคำว่าความยั่งยืนเนี่ยมันคืออะไร อ่านอ่านไปอ่านอ่านมาอ่านอ่านแล้วก็แอบปลื้มใจนะครับ บ้านเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ คนที่เป็นนักสร้างสรรค์นักพัฒนาของเราเขาก้าวหน้านะครับ ก้าวหน้าไปด้วยนวัตกรรมไปไกลจริงๆ เรียกว่าเหนือความคาดหมายจริงๆนะครับ ต้องไปดูครับ ต้องไปดูแล้วก็ไปภูมิใจกับนักคิดกับนักประดิษฐ์กับนักพัฒนาของคนไทยเราบ้างนะครับไอ้ที่ผมอยากไปดูมากที่สุดเนี่ยคือที่โซน Village Food Waste Station เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในความมุ่งหมายของ SX 2022 เลยนะครับ เขาทำยังไง เขามีการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ในการคัดแยกขยะผ่านสถานีที่ชื่อว่าสถานีจัดการเศษอาหารนะครับ ก็จะมีพนักงานเลยแหละครับคอยให้คำแนะนำวิธีการคัดแยกขยะให้มันถูกต้อง แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของขยะอาหาร ขยะขวดพลาสติก แล้วก็อาหารส่วนเกินที่สามารถส่งต่อและก็แบ่งปันได้เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะเห็นไหมครับไฮไลท์ภายในงานหรือว่าภายในสถานี Food Waste Station ที่จะต้องไปดูกันเนี่ยคือว่าเขาจะมีเครื่อง ที่เรียกว่าเครื่องกำจัดเศษขยะอาหาร อ่านมาอย่างนี้นะครับ เครื่องกำจัดเศษขยะอาหารที่ใช้เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยในการไปย่อยสลาย ขยะเศษอาหารที่ว่านี้ แค่ผู้ร่วมงานเนี่ยนำขยะอาหารที่เหลือเนี่ยนะครับเอาไปกำจัดลงในเครื่องนี้ ขยะอาหารก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมา ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงด้วยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมง หรือว่าวันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็นำเอาปุ๋ยนี้นะครับเอาไปใช้ได้เลย เขามีแจกฟรีด้วยนะครับทำเป็นเล่นไป ทั้งงานเนี่ยนะครับจะมีถังขยะไฮเทครักโลกที่ว่านี้ ถ้าเป็นถังขนาดใหญ่เนี่ยจะมีอยู่ 2 ถังหรือว่า 2 เครื่องกำจัดเศษขยะอาหารได้เครื่องละ 25 กิโลกรัมต่อ 1 วัน หรือวันละ 25 กิโลกรัม แล้วก็ยังมีถังกำจัดเศษขยะอาหารขนาดเล็กอีก 10 เครื่องด้วยกันนะครับกำจัดได้วันละ 5 กิโลกรัม เรียกว่าเป็นนวัตกรรมการหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็ยังมีเครื่องรับคืนขวดพลาสติกด้วยนะครับ สำหรับ สถานีจัดการเศษอาหารเนี่ยนะครับจะเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานส่งต่ออาหารส่วนเกินที่กินได้ ส่งให้กับคนที่เขาขาดแคลน หรือว่ารายได้น้อย แล้วก็สถานสงเคราะห์ต่างๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งอาหารที่บริจาคได้เนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่พร้อมรับประทานเบเกอรี่ก็ได้ผักก็ได้ผลไม้ก็ได้ เนื้อสัตว์แช่แข็งก็ได้ ส่วนอาหารที่ไม่รับบริจาคเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมนูประเภทที่มีกะทิหรือว่าครีมเนี่ยผสมอยู่ หรืออาจจะเป็นอาหารที่หมดอายุไปแล้ว หรืออาหารที่กินแล้วเนี่ยอันนี้ไม่รับบริจาคนะครับ ส่วนคนที่บริจาคก็ให้นำอาหารบริจาคเข้าตู้เย็นเป็นสุข ซึ่งตั้งอยู่ในสถานีนี่แหละครับ และจากนั้นเนี่ยทางมูลนิธิ SOS ก็จะเข้ารับอาหารเพื่อส่งต่อไปให้กับชุมชนที่เขาต้องการต่อไปนะครับสำหรับงาน SX 2022 เนี่ยผมขอย้ำนะครับสำหรับคนที่มีหัวใจไทยเนี่ยต้องไปดู แล้วก็ไปยนต์โฉมศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันนะครับ ศูนย์นี้เนี่ยเชื่อมติดกับสวนป่าเบญจกิติ ซึ่งรังสรรค์โดยคณะอาสมศิลป์และทหารช่างจากกองพลพัฒนาที่ 1 จนเกิดมิติภาพในความเชื่อมต่อประหนึ่งว่าเป็นสวนสะอโนดาตบนยอดเขาไกรลาศนะครับ งามสะอาดเกินจินตนาการไปถึงพันนั้นเลย ก่อนหน้าที่นี่เนี่ยแหละครับที่ผู้นำโลกจาก 21 เขตเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยจะมาตัดริบบิ้นกัน ด้วยการใช้เป็นสถานที่ประชุมสุดยอดเอเปกกันที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพ ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เอาละครับ SX 2022 หรือว่า Expo 2022 เนี่ย จะบอกว่านี่แหละครับมันคือเงา อนาคตที่จับต้องได้แล้วก็เป็นจริงของสังคมประเทศไทยเราก็ไม่ผิดนะครับประเทศไทยเราเนี่ย มันมีอะไรให้เราภูมิใจมีอะไรให้เราปลื้มใจในความก้าวหน้าอีกเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับอย่างงานที่จัดขึ้นนี่ก็ผลงานเหล่านั้นรังสรรค์โดยมันสมองแล้วก็ฝีมือขององค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนของประเทศไทย5องค์กรด้วยกันนะครับ แน่นอนครับต้องมีการประกาศนามเพื่อชื่นชมแล้วก็ได้ยืดอกภูมิใจในศักยภาพไทยเอาไว้ตรงนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยบริษัท Frasers Property ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือว่า SCG บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและก็บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน นี่แหละครับที่นำมาเล่าเนี่ยก็เพราะอะไรก็เพราะภูมิใจนี่แหละครับภูมิใจในชาติในบ้านเมืองที่ฟูเฟื่องเรืองรุ่งด้วยน้ำมือของคนไทยและบริษัทไทยด้วยกันเอง ส่วนใครจะอยากลงถนนตามไอ้พวกสถุนชนพวกนี้เนี่ยก็ตามสบายนะครับตามสบายเลย ส่วนใครที่อยากจะไปชื่นชมร่วมภาคภูมิใจกับความวิไลรุ่งเรืองเนี่ยก็ไปดูงานประมูลกล้องเพื่อการกุศลที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันนะครับแล้วก็ไปดูงาน SX 2022 ให้มันพลึงเพลิดไปเลยว่าโอ้ นี่แหละประเทศไทยด้วยมันสมองด้วยฝีมือของคนไทยในการสร้างชาติสร้างบ้านเมืองสู่อนาคตที่ยั่งยืนอนาคตที่ล้ำหน้าล้ำโลกกันไปถึงขนาดนี้แล้วเชียวหรือ ไปให้มันตะลึงพลึงเพลิดกันไปเลยนะครับเชิญชวนนะครับเชิญชวนครับนี่แหละครับในระหว่างที่มือผมกำลังจิ้มแป้นคอมคุยไปเรื่อยเนี่ยนะครับไอ้หูเนี่ย หูก็ไปอยู่นู่น ไปฟังเสียงภาคจากจอโทรทัศน์ว่าสาวไทยเนี่ยตบโครเอเชียไปถึงไหนแล้ว แงะไปเนี่ยก็เห็นว่างวดนี้แม่มดตะนอยของเราเนี่ยต่อยหนักจริงๆนะครับลงสนามในชุดสีขาว ผมค่อยโล่งอกหน่อยครับ คือชุดที่ลงเนี่ยจะสีอะไรก็ได้ไม่ว่าหรอกครับขอให้เป็นอย่าให้เป็นชุดสีขาวก่อนแล้วกันเพราะว่าส่วนมากเนี่ย มักจะชนะ ชุดขาวลงสนามทีไรไม่รู้เป็นยังไงครับมันมักจะแพ้ทุกทีเลยนานๆสักครั้งหนึ่งหรอกที่จะชนะได้ แต่คราวนี้เนี่ยชนะโครเอเชียไป 3-0 เท่ากับว่าตีตื้นขึ้นมาอีก3คะแนนนะครับรวม2คะแนนที่ชนะตุรกีมาก็จะได้เป็น5คะแนนอยู่ในอันดับ3ของกลุ่ม B และถ้าวันพรุ่งนี้ซึ่งก็คือวันนี้แหละครับวันที่29เนี่ย สมมุตินะครับถ้าชนะเกาหลีใต้ 3-0 ซึ่งเขาแข่งกันตอน 19 นาฬิกาชนะอีกสักแมตช์เดียวเนี่ยโอ้โหโอกาสเข้ารอบ2นี่ชัวร์เลยนะครับ 99.99% และลุงตู่ก็ชัวร์ 99.99% เหมือนกันแล้วครับ